ด้วยหลักการเวลาเราเราจะแก้ปัญหาตำรวจเราก็ต้องให้ตำรวจไปขึ้นกับจังหวัดโดยมีกตตรจังหวัดเป็นบอร์ดที่ดูแล
ใช่ครับ
โครงสร้างควรจะเป็นแบบไหนฮะ
จริงๆเนี่ยนะฮะผู้ว่าเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดอยู่แล้ว ตามพรบตำรวจปัจจุบันแล้วเป็นมานานแล้วคือตั้งแต่ตำรวจแยกออกจากกระทรวงมหาดไทย นะก็มีคนถามว่าอ้าวแล้วใครจะควบคุมดูแลตำรวจเพราะเมื่อก่อนยังมีรัฐมนตรีมีรัฐมนตรีช่วยปลัดกระทรวงอะไรก็แล้วแต่แล้วตำรวจก็ยังเกรงใจผู้ว่าแต่พอแยกออกจากกระทรวงมหาดไทยปัจจุบันตำรวจเขาถือว่าเขาไม่ขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยไม่ว่าจะรัฐมนตรีปลัดหรือผู้ว่าเขาก็ไม่เกี่ยวขอความชอบอะไรก็ไม่ได้ลงโทษอะไรเขาก็ไม่ได้เขาก็เลยลอยเลยเขาก็เป็นเหมือนยักษ์ในจังหวัด ที่ผู้ว่าตรวจสอบควบคุมไม่ได้จะทำชั่วแค่ไหนผู้ว่าก็ทำได้ไม่ได้ จะต้องให้ไปขึ้นกับจังหวัดเพราะว่าการรักษาความสงบเรียบร้อยจริงๆเป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยนะ ไม่ใช่ตำรวจนะฮะเป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยตามปวิอาญานะแต่ปรากฏว่าไปแยกออกจากกัน นะฮะซึ่งผู้ว่าเขามีกำนันผู้ใหญ่บ้านมีนายอำเภอมีปลัดกำนันผู้ว่าเขาจะมีเครือข่ายนะฮะมีข้อมูลข่าวสาร ก็มาทำงานกับตำรวจไม่ได้เพราะตำรวจเขาไม่ฟังไม่สน
อืม
การจะมาทำงานด้วยกันก็เป็นอัธยาศัยเป็นคนแล้วแต่ว่าดีกันไหม
อืม
ถ้าไม่ถูกกันคอมเมนต์กันก็จบเลย
ตามฝ่ายต่างอยู่
ปัจจุบันก็ต่างฝ่ายต่างอยู่ส่วนใหญ่นะ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่า
จริงๆแล้วโครงสร้างถ้าพูดถึงในแง่ของโครงสร้างกตตรเนี่ยควรพื้นๆแล้วเนี่ยมันน่าจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างฮะ
ก็จะจัดองค์ประกอบใหม่ก็ต้องให้มีภาคประชาชนมากขึ้นจะเอาอะไรก็ว่าไป นะฮะจะให้อาจจะให้สสเป็นที่ปรึกษาแล้วก็จะมีอะไรอ่ะตัวแทนนักกฎหมายยุติธรรมจังหวัด อะไรก็แล้วแต่ศาลอัยการอัยการนี่ควรอยู่ซึ่งต้องดูให้เหมาะสมว่ามันจะเอาอยัางไง
แต่อย่างน้อยโครงสร้างกตตรจังหวัดก็จะเป็นโครงสร้างที่มีอำนาจเต็มในการ ดูแล การงานตำรวจ
ใช่ฮะ คือก็เหมือนกับกตรเนี่ยแหละฮะ
ครับ
เหมือนกับกตรตรวจสอบนะฮะแต่ให้มีอำนาจให้คุณให้โทษให้มีอำนาจแต่งตั้งโยกย้ายคือใครจะเข้าจะออกจังหวัดจะย้ายขึ้นย้ายลงเนี่ยต้องผ่านบอร์ดนี้ นะฮะก็จะตัดอำนาจของกองบัญชาการไป
อืม
นะฮะเช่นว่ากองบัญชาการอยากย้ายอย่างตรนี่อยากจะย้ายเนี่ยแต่ถ้าบอร์ดจังหวัดเนี่ยเขาไม่ให้ย้ายก็ต้องย้ายไม่ได้เพราะฉะนั้นตำรวจก็จะทำงานโดยเกรงใจบอร์ดพวกนี้ ใครว่าบอร์ดพวกนี้จะอะไรอ่ะเป็นมาฟงมาเฟียมันก็ได้ระดับหนึ่งอ่ะ
คือมีอะไรก็อยู่ในจังหวัดตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
ถ้าจะต้องย้ายก็ย้ายในจังหวัดตัวเอง
ใช่ย้ายในจังหวัดตัวเองนะฮะ
อืม การตรวจสอบมันง่ายขึ้นนะ
อ่าแล้วบอร์ดนี้ก็มาจากประชาชนไม่ว่าจะตัวแทนสื่อมวลชนในจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่เกี่ยวข้องกับงานรักษาความสงบเรียบร้อย
อืม และที่สำคัญที่สุดก็คือใกล้ชิดประชาชนคุณก็ต้องดูแลประชาชนในจังหวัดของของคุณเอง
ใช่ครับ
อืม
เช่นอาจจะมีตัวแทนของผู้ใหญ่บ้านถ้าคนในจังหวัดเนี่ยนะฮะผู้ใหญ่บ้านจะมีกี่ก็เป็นตัวแทนขึ้นมาเลือกใส่เข้าไปหนึ่งคน เขาก็จะเอาข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านเข้ามาใครดีใครไม่ดีก็จะสะท้อนมาตรงนี้ไม่ต้องไปมองว่าเอ้ยตำรวจผู้ใหญ่บ้านมันกิ๊กก๊อกอะไรไม่มีใครกิ๊กก๊อกกับใครนะฮะอืม